กล้องวงจรปิดรุ่นใหม่ล่าสุด มีสัญญาณการขโมย จะน่าใช้ขนาดไหนเป็นบล็อกกัน แกะกล่องออกมาแล้วของอีกหนึ่งชุดก็จะมีกล้องวงจรปิดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mdudu Power Adapter ฮุกและสกรูคู่มือวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน และผมสั่งซื้อมาคู่กับ Memory Card ขนาด สามสิบสองกิก มาดูรอบตัวกล้องหน่อยนะครับ จะมีกล้องให้ สอง ตัว จะมีด้านบน และกล้องตัวล่าง ด้านบนเป็นกล้อง fix กล้องตัวล่างสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เสารับสัญญาณ Wi-Fi สอง ต้น แสงไฟพร้อมเสียงเตือนขโมย ขาตั้งติดกับผนัง ช่องเสียบสายแลน ช่องเสียบ Power Adapter ช่องใส่ Memory Card และปุ่มรีเซ็ตค่าเครื่อง เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อกัน เสียบปลั๊ก Power Adapter เรียบร้อย จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ ให้รอสักครู่ กล้องจะเริ่มหมุนนะ ให้รอแป๊บนึง จะมีเสียงดังตุ๊ดแบบนี้ หมายความว่าพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อแล้ว ให้ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ยู ซี แล้วเปิดขึ้นมา กดไปที่รูปบวก แล้วกล้องโทรศัพท์มือถือ ไปสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนกล้องแบบนี้
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
ตอนนี้ก็เชื่อมต่อกล้องวงจรปิดกับโทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพคมชัดมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองควบคุมกล้องให้ดูนะ หมุนไปทางซ้ายแล้ว แล้วก็หมุนไปทางขวานะครับ ภาพ smooth เลยนะ ปรับหน้ากล้องลง หมุนหน้ากล้องขึ้น และยังมีระบบแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันไหนที่เราดูกล้องวงจรปิดอยู่ และพบเหตุฉุกเฉินนะ เราสามารถเปิดแสงสีขาวได้นะครับ กดที่แอปได้เลย ที่กล้องวงจรปิดจะเปล่งแสงไฟสีขาวออกมาแบบนี้ หรือจะเปิดแสงไฟฉุกเฉินก็ได้ จะมีแสงไฟสีแดงสีน้ำเงินติดสลับแบบนี้ หรือจะเปิดใช้งานเสียงเตือนเลยก็ได้ มีเสียงให้เลือกหลายเสียง เสียงหมาเห่าก็มี สามารถใช้งานได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอาคาร ทนแดด ทนฝน ทนน้ำ เป็นกล้องวงจรปิดที่เชื่อมต่อง่าย ใช้งานง่ายแบบนี้เลยนะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์